น้องๆ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหลายคนค่ะที่ลงสมัครแอร์โฮสเตสสัมภาษณ์ไปหลายรอบมากเลย แต่ก็ไม่เคยผ่านเข้าไปทำงานกับสายการบินจริงๆ สักที ทั้งๆที่หน้าตาดี บุคลิกภาพก็ดี ภาษาก็ใช้ได้นะ แต่ทำไมนะกรรมการก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่เหมาะกับสายการบินนะคะ วันนี้ค่ะถ้าน้องเป็นคนนั้นและอยากจะรู้วิธีการทำยังไงให้ผ่านการสัมภาษณ์แล้วก็ติดปีกทำงานกับสายการบินได้จริงๆ ดูคลิปนี้ พี่จุ๋มจะมาแชร์ สาม ปัญหาที่น้องๆส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ากำลังทำผิดพลาด และ สาม ทางออกของคนสมัครลูกเรือที่ต้องรู้ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight Q R nine six six. จากประสบการณ์ของพี่จุ๋มนะคะ ที่ได้สอนลูกศิษย์มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดที่เขาได้ติดปีกจริงๆ พี่จุ๋มก็รู้เลยค่ะว่าจุดแรกที่พี่จุ๋มเห็นเลยนะเป็นปัญหาก่อนที่จะมาติดปีกน้องยังไม่มีภาพลักษณ์ของสายการบิน ยกตัวอย่างนะน้องอุ้มเนาะเป็นลูกศิษย์พี่จุ๋มเอง ตอนแรกๆที่เข้ามาเรียนกับพี่จุ๋มเนี่ยค่ะ แม้แต่ในหัวเนี่ยก็ยังมองเห็นภาพตัวเองที่จะเป็นแอร์ได้แบบไม่ชัดเจนเลย ยังรู้สึกว่าเราจะต้องไปคุยกับกรรมการยังไง ยังโฟกัสไปในเรื่องที่อยากจะให้กรรมการชอบ แต่จริงๆแล้วค่ะ การที่เราจะเป็นลูกเรือ มันคือการที่เราจะเข้าไปเป็น brand ambassador หรือว่าเป็นตัวแทนของสายการบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะท่าทางหรือว่าบุคลิกภาพของเราค่ะ จะต้องสื่อถึงแบรนด์ของสายการบินได้อย่างชัดเจน ซึ่งในตัวอย่างนี้นะคะ จากตอนแรกที่น้องอุ้มก็เป็นคนธรรมดาเป็นเหมือนน้องๆ ทุกคนตัวพี่จุ๋มเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานกับกาตาร์แอร์เวย์สก็เป็นคนธรรมดา แต่ด้วยความที่ในวันสมัคร ทั้งพี่จุ๋มแล้วก็ทั้งน้องอุ้มได้นำเสนอตัวเองในด้านที่บ่งบอกได้ว่าเราสามารถที่จะไปเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรให้กับเขาได้ เรามี character หรือเรามีบุคลิกอะไรบางอย่างค่ะ ที่ทำให้สายการบินเห็นว่าเราจะเข้าไปทำงานเป็นตัวแทนให้กับสายการบินของเขาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ match กับแบรนด์ของสายการบินนั้นๆ และปัญหาที่สองค่ะ อันนี้ common มากๆเนาะ น้องยังไม่เข้าใจบริบทของการเป็นลูกเรือที่แท้จริง หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าการเป็นแอร์นะคือต้องสวย glam เราเห็นความสวย เราเห็นความ glam เราเห็นการทำงานบน flight นะคะ ก็แค่เสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟชา เสิร์ฟกาแฟ นิดๆหน่อยๆ หลังจากนั้นก็คือ land พอ land เสร็จก็เที่ยวได้เลย อันนี้คือจากภาพนะคะที่เราส่วนใหญ่เห็นในสื่อโซเชียลต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ มันไม่ใช่เลยบริบทของการเป็นลูกเรือจริงๆค่ะ มันคือการที่เราต้องเป็นนักแก้ปัญหา เป็น Safety Professional เป็นผู้รักษาความปลอดภัย และเป็น Brand Ambassador ให้กับสายการบินในเวลาเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ค่ะพี่จุ๋มอยากจะให้น้องๆปรับมุมมองใหม่ในการมองอาชีพนี้นะคะ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าบริบทของงานจริงๆมันเป็นยังไง การพัฒนาตัวเองของเราค่ะ มันก็อาจจะไปผิดทางทำให้เราไม่ถึงมาตรฐานของสายการบินได้ ปัญหาที่สามค่ะคือน้องยังไม่ได้แสดงตัวเองในมุมมองที่สายการบินอยากเห็นนะคะยกตัวอย่างนะคะ พี่จุ๋มมีน้องคนหนึ่งที่เข้ามาดูไลฟ์พี่จุ๋มและถามว่าหนูเป็นเจ้าแม่ final อันนี้ถ้าน้องดูอยู่นะ พี่จุ๋มก็ขออนุญาตเล่าเรื่องนี้นะคะ พี่จุ๋มคิดว่ามันเหมาะมากๆเลยกับคอนเทนต์ในวันนี้ น้องค่ะเขาเข้ามาเล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยเข้าไปถึงรอบ final ถึงเจ็ดรอบด้วยกัน แต่ไม่เคยผ่านสัมภาษณ์รอบ final เลย พี่จุ๋มก็เลยถามว่าแล้วหนูทำอะไรล่ะคะ มันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้พี่จุ๋มฟังหน่อย น้องก็เล่าให้ฟังว่าหนูก็เช็ค grooming ดีแล้วนะคะ หนูก็เตรียมตอบคำถามแบบเป๊ะแบบมากค่ะ หนูเตรียมไปเยอะมากแล้วหนูท่องไปเยอะมาก ซึ่งเมื่อน้องพูดแบบนั้นออกมาค่ะ พี่จุ๋มรู้เลยว่านี่แหละค่ะ คือการเตรียมตัวที่ไม่ใช่มุมที่กรรมการอยากเห็นนะคะ ปัญหาหลักเนี่ยน้องไปเข้าใจว่ากรรมการต้องการคำตอบที่ถูกต้อง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ มันคือการแสดงทัศนคติที่ใช่ การทำงานค่ะ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของ grooming กับโฟกัสที่การตอบคำถามอย่างเดียว มันจะเป็นเรื่องของการแสดงออกของเรา เรื่องของบุคลิกท่าทางต่างๆ มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่กรรมการเนี่ยเขาจะเริ่มดูเราตั้งแต่รอบแรกไปจนถึงรอบสุดท้ายแล้วก็จะเอามาประกอบกันค่ะ เพราะฉะนั้นในบริบทของการไปสมัครไปสัมภาษณ์กับกรรมการนะคะ เราไม่สามารถโฟกัสแค่ grooming กับโฟกัสที่การตอบคำถาม แต่โฟกัสเรื่องที่กรรมการเขาอยากได้จริงๆ ก็คือเรื่องของทัศนคติในการที่จะเข้าไปร่วมงานกับสายการบินของเขาในระยะยาวค่ะ ซึ่งถ้าน้องๆอยากรู้ว่าสายการบินเขาต้องการคนที่มีคุณสมบัติยังไง และเราจะนำเสนอตัวเองยังไงให้สายการบินเขาเห็นได้แบบตรงจุดนะคะ พี่จุ๋มสรุปทั้งหมดไว้แล้วในคอร์ส Airline Ambassador Blueprint ก็สามารถไปดูได้ที่ลิงก์ใน description box สิ่งที่พี่จุ๋มอยากจะบอกให้น้องๆก่อนที่จะลงสนามสมัครแอร์โฮสเตสกรรมการหรือว่าสายการบินไม่ได้มองหาคนที่เก่งที่สุด perfect ที่สุด แต่เขาหาคนที่พร้อมจะ พัฒนาค่ะ และการพัฒนาในแบบที่สายการบินมองหาเนี่ยค่ะ ก็คือ mindset ของการเป็นนักเรียนที่ไม่มีวันหยุดเรียนรู้ คือพี่จุ๋มเนี่ยตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่เก่งอะไรแบบมากมายเลยนะ ยอมรับว่าถึงแม้ตัวพี่เนี่ยจะได้ติดปีกตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงสนามเลย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าก่อนหน้านี้ค่ะ พี่จะเริ่มจากการเป็นคนที่แบบเก่งมาเลยไม่ใช่ค่ะ แต่พี่จุ๋มเริ่มต้นจากการที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบเรียนรู้รักการพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเสมอเลยนะ เรื่องเหล่านี้ค่ะมันกลายเป็นคุณลักษณะ หรือว่าเป็นนิสัยประจำตัว ซึ่งในวันที่พี่จุ๋มลงสมัคร พี่จุ๋มก็ไม่ได้ไปในลักษณะการเป็นมนุษย์เก่งหรือมนุษย์ perfect นะคะ พี่จุ๋มไปเป็นคนแบบธรรมดามากๆ อันนี้ก็คือชุดที่พี่จุ๋มไปสมัครจริงๆแล้ว ซึ่งอย่างที่น้องๆเห็นค่ะ มันห่างไกลกับคำว่า perfect มากๆ แต่พี่จุ๋มไปด้วยใจที่พร้อมจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนา เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปนำเสนอกับสายการบิน และรูปแบบการพัฒนาแบบที่สองนะคะ ก็คือการพัฒนาจาก inside out อย่างน้องที่พี่จุ๋มเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ โฟกัสเรื่อง grooming โฟกัสในการตอบคำถามก็จริงค่ะ แต่เขายังไม่ได้โฟกัสการเป็นตัวตนข้างในของเขาค่ะ การเป็นตัวตนข้างในคืออะไร การที่เราพร้อมไหมที่จะทำอาชีพนี้ เห็นตัวเองที่จะทำอาชีพนี้หรือเปล่า การที่เรามีความมั่นใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าเราจะทำงานนี้ได้จริงๆ เพราะการที่กรรมการจะเห็นได้ค่ะว่าเราจะทำงานให้กับสายการบินเขาได้ไหม กรรมการก็ต้องเห็นเราจากข้างในออกมาข้างนอกเช่นเดียวกัน และรูปแบบการพัฒนาอย่างสุดท้ายค่ะ คือการสื่อสารที่เป็น brand ambassador ค่ะ การสื่อสารที่เป็น brand ambassador เนี่ยไม่ใช่สักแต่ว่าแค่พูดได้ พูดคล่อง พี่จุ๋มเชื่อว่าคนที่พูดคล่องกว่าพี่จุ๋มเนี่ยมีเยอะ คนที่พูดเก่งกว่าพี่จุ๋มมีเยอะ ที่ใช้ grammar เป๊ะๆเนี่ยมีเยอะกว่าพี่จุ๋มมากๆจริงๆ แต่เราต้องเป็นคนพูดเป็นมากกว่าค่ะ เขาเรียกว่าพูดเป็นน่ะ อยู่เป็นพูดให้กรรมการเห็นถึงคุณภาพของเราได้ พูดให้กรรมการเห็นว่าเราจะไปเป็นลูกเรือให้กับสายการบินเขาได้ ตอนพี่จุ๋มไปทำงานจริงบนไฟล์ค่ะ พี่จุ๋มก็พูดกับผู้โดยสารเป็นค่ะ จะทำยังไงให้ผู้โดยสารใจเย็นลงจากที่แบบโมโหโมโหมา ซึ่งวิธีการพูดวิธีการสื่อสารแบบ brand ambassador นี่แหละค่ะ มันสำคัญมากๆ และใครที่มีคุณภาพเนี้ยค่ะ ไม่ต้องไปกลัวเลยว่ากรรมการเขาจะชอบหรือไม่ชอบเรา ถ้าเราไปด้วยคุณภาพแบบนี้ค่ะ ยังไงกรรมการเขาก็ต้องอยากได้คนแบบนี้ไปร่วมงานกับสายการบินแน่นอน ถ้าน้องๆนะคะ อยากที่จะเรียนรู้วิธีการสมัครลูกเรือที่ถูกต้องมี guideline มีแนวทางในการเป็น brand ambassador ที่ดี อยากเรียนรู้เทคนิคในเชิงที่ลึกขึ้น พี่จุ๋มมีคอร์ส Airline Ambassador Blueprint นะคะ ที่จะ transform น้องๆ จากจุด Zero Stage จนถึง The Sky Hero จุ๋มเนี่ยก็ได้ตั้งใจมากๆเลยนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่า transform น้องๆ จากคนธรรมดาจุ๋มก็ได้ใส่ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ทุกอย่างลงไปในคอร์สค่ะ เพื่อที่จะ transform น้องๆค่ะ ให้เป็น brand ambassador ให้กับสายการบินได้จากภายใน และวันที่น้องๆไปลงสนามจะได้มีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอตัวตนของตัวเองให้กับกรรมการได้อย่างเต็มที่ ใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วเนาะไปดูรายละเอียดได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าใน description box และถ้าน้องๆชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ค่ะพี่จุ๋มลงคลิปทุกสัปดาห์เลยเนาะสามารถกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากด subscribe นะคะ กดในทุกๆอย่างได้เลยนะและถ้าใครชอบนะ คอมเมนต์ว่าชอบมาให้พี่จุ๋มหน่อยนะคะ จะได้รู้เนาะแล้วพี่จุ๋มก็จะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้น้องๆอีก วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้า
Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight Q R nine six six.